ฤดูฝนเมื่อไหร่นะ
ประเทศไทย ประเทศที่คนเชื่อว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด
ประกาศ ประกาศ ขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
ทั้งที่อากาศร้อนขนาดนี้ ร้อนขนาดที่ต้องร้องขอชีวิต แล้วอย่างนี้พวกเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าประเทศไทยมีสามฤดูคือ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แต่ประเทศญี่ปุ่น ประเทศแถบยุโรป และสหรัฐอเมริกา มีถึงสี่ฤดูแน่ มีฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูมรสุมตะวันตก เมฆฝนขนาดใหญ่ เมื่อลมมรสุมตะวันสม่ำเสมอ มีฝนฤดูฝนแล้ว ซึ่งหมายถึงวันที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาวันแรกนั่นเอง แต่ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่กลับไม่มีฝนตกเลยซะงั้น
บ้านของข้อยฝนคือบ่ตกแท้นางแมวซะมะน้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เอ้ย ใจเย็นๆครับ เพราะบ้านน้องมีทิวเขาสูงกั้นทิศทางลม ทำให้ฝนตกแค่บริเวณหน้าทิวเขา เพราะอย่างนี้ไงฝนจึงไม่ตกบริเวณหลังทิวเขา